สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องพร ภิรดีลำเพลิน Official
Official นะคะ พี่น้องเฮาขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆนะคะ
ค่ะ
วันนี้วันเสาร์นะคะ วันหยุดเฮาแม่ลูกนะคะ วันนี้เราอยู่บ้านนะคะรณรงค์การหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ
แล้ววันนี้ ใช่ค่ะ แล้วเราวันนี้เรามีอะไรพิเศษมา
ใช่ใช่ใช่สังเกตพี่น้องไม่ได้ท่านได้แต่งหน้าเลย อันนี้ยังไม่ได้แต่งหน้าทาแป้งเลยนะคะ เพราะว่า
วันนี้ เราจะมาแต่งหน้ากันนะคะ
ว้าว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 มื้อนี้พี่พี่น้องมื้อนี้นะคะ ได้ช่างแต่งหน้าคนสวยด้วยนะคะ อือหือนางจะมาแต่งหน้า
แล้วเราจะแต่งหน้าให้ตัวเองด้วยนะ
โอเคโอเค จะมาแต่งหน้าแบบไหนลุคไหนให้แม่นะคะ
แต่งหน้าลุกก่อนนอนค่ะ
แต่ว่าพี่น้องนะคะ เอ่อ เครื่องสำอางของของพี่พรนะคะ ไม่ได้เน้นมากมาย เพราะว่า
ก่อนแรกเพราะแบบ
ปกติแล้วไม่ค่อยพกเครื่องสำอางอะไรมากมายค่ะ ก็มีแป้งมีที่ปัดแก้มมีตาแล้วก็ทาปากแค่นี้จบข่าวเลยนะคะ
ใช่ นี่ค่ะตัว
อือฮึอ้าวแล้วค่ะ อ้าว
ทาแป้งเลย
แรกๆเลยนะคะ เริ่มที่แรกเลยให้เพิ่นแต่งให้เพิ่นแบบ
แป้งนะคะ
อ่า ลงแป้งนิดนึงนะคะ อ่ะ ลงแป้งเลยค่ะ
ลงแป้งก็ลงไม่เยอะนะคะ
อือฮึ โอเค
ทาเซรั่มไหมเนี่ย
อือหือค่ะ อันนี้ไม่ได้รองพื้นนะคะ อันนี้ไม่ได้รองพื้นนะคะ ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่เอารองพื้น
หน้าใสอยู่แล้ว
เพราะว่าเราแต่งแบบ เราแต่งเน้นธรรมชาติเนาะลูกเนาะ
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่
เราแต่งแบบว่า แต่งแบบอยู่บ้านพี่น้องเราบ่ได้แต่งแบบหมอลำนะคะ อันนี้แต่งแบบธรรมชาติ ว่าเบิ่งว่าน้องนีนาสิแต่งหน้าให้แม่แบบใดค่ะ อือฮึ โอเค
ไม่รู้ว่าจะสวยไหมอ่ะ
อืม อ้าว เอาเลยค่ะ อืมในสร้างแต่งหน้านะคะ สุดยอดเลย อ่ะ แต่งไปค่ะ ลงแป้งให้นิดนึงแล้วนะคะ
โอเคค่ะ
เอา
อันนี้คือนิดนึงค่ะ
เออ นิดนึงนะคะ อันนี้ไม่ได้ลงรองพื้น ไม่ใช่ ไม่ได้ใช้รองพื้นนะคะ
ต่อไปนะคะทาตาไว้ค่ะ
เอา ขั้นตอนต่อไปคืออะไรคะ
ทาตาค่ะ
โอเค ขั้นตอนต่อไปนะคะ
ทาตานะคะ
อือหือ
อืม สีอะไรคะ เฉดสีอะไรเฉดเฉดสีนี้สวยมากเลย
เฉดสีอะไรคะ อันนี้เป็น เอ่อ เครื่องสำอางแบบบ่ได้มากมายพี่น้อง แค่ว่าพี่พรพกใส่กระเป๋าไว้นะคะเวลาออกไปข้างนอกก็นิดๆหน่อยๆค่ะจะ
สีอะไรแม่ สีอะไรคะชอบสีอะไร
จะใส่เฉดสีบางๆอ่อนๆนะคะ นี่ค่ะ เฉดสีอ่อนๆค่ะ
เอาสีอะไรคะแม่
เอาสีส้ม สีสีโอโรสค่ะ
สีสีส้มเหรอคะ สีส้มกับสีนี้
โอโรสนะคะ
โอเค สองสีเนาะ
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวหนูเน้นให้
อันนี้คือ ว้าว ค่ะ ทาตาพี่น้องเปลือกตานะคะ
หลับตาค่ะ
อืม โอ้โฮ สิออกมาในรูปแบบใดน้อช่างแต่งหน้านะคะ มื้อนี้เรารณรงค์การอยู่บ้านพี่น้อง หยุดเชื้อเพื่อชาติ อยู่บ้านแม่ลูกนะคะ มีความสุขนะคะ
นี่แม่หันหันมาฝั่งนี้หน่อย
หลังจากเรากินข้าวกินปลาแล้ว เราก็มาเฮ็ดคลิปเล็กๆน้อยๆให้พี่น้องเบิ่งนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้จะไปไหนนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากออกไปข้างนอกกันนะคะ
ต่อไปนะคะจะเป็นสีชมพูจะทาใต้ตาให้สวยๆเลยค่ะ
อือฮึ โอเคค่ะ
มีใต้ตาได้วยเนาะ เดี๋ยวทาทาเปลือกตรงนี้ก่อน
อือฮึ
เปลือกสีชมพูเลย
โอเคค่ะ ว้าว นะคะ
เขาแต่ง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 ไม่เข้มใช่ไหมคะ
ค่ะ แต่งเน้นเน้นธรรมชาติค่ะ
ใช่เน้นธรรมชาติ
อือฮึ เอาเลยค่ะ ตามสบายเลยนะคะ
ใต้ตาค่ะ มองบน
อืม
ใต้ตาก็ไม่เข้มนะคะ
โอเค
ถ้าทาเข้มเดี๋ยวมันไม่สวยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวมันจะเป็นนางร้าย
อือฮึ อันนี้แต่งแบบนางเอกเหรอคะ
เสร็จแล้วค่ะ ใช่
ว้าว <laughs>
ทุกคนอาจจะเห็น
เพิ่นแต่งแบบนางเอกพู้นแหล้ว
อาจอาจจะเห็นแบบหนูขึ้นเวทีอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่เห็นตอนหนูแต่งหน้านะคะ
โอเค แสดงว่าน้องนีนาก็สิแต่งหน้าคือกันบ่ โอเคอีหล่ะน้องนีนาก็สิแต่งหน้าคือกัน เอาตอนนี้เขาเป็นช่างให้คุณแม่ก่อนนะคะเอา
มาค่ะ ต่อไปมัสคาร่า
โอเคอันอันไหนคะลูก
มัสคาร่าค่ะ
โอ้เอ้าอันนี้ตาเสร็จแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ เพราะตาอ่อนๆค่ะ
มันเท่ากัน เท่าเท่ากันหรือยังคะเนี่ย
เข้าแล้วค่ะ
เอาเท่าแล้วนะคะเอา
ทำอ่อนๆเลย
อืม อ่าค่ะ
เพราะทำไม่เข้ม
ไม่เอาไม่ไม่เอาขนตาก่อนเหรอคะ
ค่ะ
ไม่ไม่ดัดขนตาก่อนเหรอคะ
ค่ะ ดัดขนตาก่อนก็ได้
โอเคค่ะ อ่า โอ้แม่มีขนตาให้ดัดบ่ล่ะบัดนี้ เอาเอาหาห้ามหนีบด้วยตาเด้อ
อืมอืม มองไม่เห็นเลย
<laughs> โอเคค่ะ
ไม่มองบน
มานี่มานี่ มันเป็นยังไงคะ
มองบน
โอเคค่ะ อ่า
เออขนตาไม่ไม่มีให้หนีบเลย
ว้า <laughs>
จริงๆ หนูหนีบไม่ถึง
เขาบอกว่าขนตาแม่ไม่มีให้หนีบเลย เอาเอาบ่มีให้หนีบกับเอาตุ้ยไปเลยลูกตุ้ยไปเลยลูก อ่ะตุ้ยเลยค่ะ
มาค่ะ
อ่า เดี๋ยวแต่ทำหนามากนะคะแม่ไม่ชอบไม่ชอบแบบธรรมชาติค่ะโอเค
โอเค
อือฮึ ข้างนี้ค่ะ
โอเคค่ะ
โอเค อื
ก็ไม่หนามากนะ
ม ใช่ใช่ใช่
ต่อไปปัดแก้มค่ะ
อ่ะเสร็จแล้วโอเคค่ะ
ปัดแก้มเราเราไม่มีแปรงปัดแก้มเราก็ใช้
โอ้
อันนี้แทน
ใช่ เพราะว่าแม่ส่วนมากแม่ไม่พก ไม่พกพวกเครื่องสำอางอะไรมากมายนะคะเป็นคนที่บ่ค่อย
ใช่ใช้หลังตรงนี้นะ
ถ้าบ่ขึ้นเวทีหมอลำสิบ่ได้แต่งหน้ามากมายพี่น้อง บ่ค่อยพกเครื่องสำอางเนาะ มีนิดๆหน่อยๆ สองสามอย่างในกระเป๋านะคะ อ่า อันนี้ปัดแก้มสีอะไรคะ
สีชมพูค่ะ
ชมพูเขาเรียกว่าชมพูนุชชมพูส้มค่ะ นะคะ อ่าลูกอ่ะ เอาเลยค่ะ อือฮึ อือฮึ ว้าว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 
โอเคค่ะ
โอเค ข้างนี้ค่ะ อืม อืม นั่งลงค่ะลูก นั่งลงค่ะ นั่งลงค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ถนัดไหมคะ ถนัดไหมคะ อ้าว เสร็จแล้วเหรอ
ใช่
อืม
เสร็จไวมากเลยนะคะร้านนี้
โอเค โอ้ยเนาะ เป็นจังไดเนาะ
ต่อไปทาลิปนะคะ แม่แม่มักจะทาสีนี้ตลอดเลย
โอเค อันนี้เป็นสีที่แม่ชอบค่ะ เขาเรียกสีอะไรคะ
สีชมพูชมพู
ชมพูอ่อนๆค่ะ
นี่นะ
นั่นแหละพี่น้อง สีทาประจำนะคะ เอาละค่ะ
มีการกรีดนะคะ
โอ้ย
ร้านนี้ไม่ธรรมดา
เลอะ เลอะไหมคะ
ไม่เลอะค่ะ
ต้องหมุนขึ้นอีกไหม หมุนขึ้นอีกไหมคะ ค่ะลูก อือฮึ ค่ะ อืม
มิ้มปากค่ะมิ้ม
ค่ะ อีกไหมคะ
ข้างบนค่ะ เดี๋ยวหนึ่งนะคะ
อือฮึ อืม อืม
มิ้ม
อืม เห็นไหม เป็นรูปเป็นร่างแล้วพี่น้อง อู้ แต่ว่าแก้มคือบ่ค่อยเห็นปานใดน้อ
เขาแต้มอ่อนๆ
สวยสวยหรือยัง สวยหรือยัง
สวยแล้วค่ะ
แล้วตาล่ะคะ ตาเป็นยังไงลูก
แต่
ตาเป็นยังไง
สวยค่ะอ่าส่องกระจก
ไหนเอากระจกมาส่องสิคะ อ๋อ ค่ะ อือฮึ
แต่งธรรมชาติ
ตาก็ประมาณนี้เหรอคะ
มาค่ะ ต่อไปตาหนูนะคะ
ไหนคะ โอเค
มาต่อไปตาหนูแต่งเองนะคะ
อืม ว้าว
เดี๋ยวต้องขยับอันนี้เข้ามาหน่อยนะ
อือฮึ แต่งเลยค่ะ อืม เอาละ ลงแป้งแล้วพี่น้อง เอา อันนี้เขาจะทำเองนะคะเพราะว่าปกติแล้วยามไปลำนะคะ
อันนี้
ยามไปแสดงหมอลำขึ้นเวทีนางก็สิจัดการเจ้าของเอง บ่ได้ให้แม่ยากนำจักอย่างนะคะ แต่งหน้าทำผมนางทำเอง แต่ว่าเวลาใส่มงกุฎ เวลาแต่งทรงผมช่วงขึ้นแสดงหมอลำ เขาให้แม่เฮ็ดให้อยู่นะคะ แต่เวลาแต่งหน้า เวลาแต่งหน้า เวลาเฮ็ดผม เวลาอิหยังก็ตาม นางจะไม่มารบกวนแม่เลยนะคะ เขาสิไปจัดการของเขาเองค่ะ นี่ อื้อหือ เก่งจังเลยค่ะลูก เอาจัด จัดลงไปลูก อืม โอเค อันนี้แต่งหน้าโดยที่บ่ได้ลง เอ่อ รองพื้นนะคะ บ่ได้ลงรองพื้น เอาแป้งพับลงปกตินะคะ ถ้าแป้งพับอ่า
ใช่ค่ะมันจะได้ไม่แน่นเกินไป อันนี้
ใช่ค่ะ ถ้าแป้งพับปกติแล้วก็
ทาแป้งเสร็จแล้ว
ก็แค่
ต่อไปเขียนคิ้วนะคะ
เรา อือฮึ ปัดแก้มนะคะ
เขียน
นิดๆหน่อยๆแล้วก็
คิ้วอยู่ไหนคะ เขียนคิ้ว
เขียนคิ้วเหรอคะนี่ไงคะ
คิ้วใช่ค่ะ
นี่ไง
เขียนคิ้ว
ค่ะ อืม เสร็จแล้วนะคะ
ว้าย นี่นะคะ เขียนคิ้ว
อืม
เดี๋ยวจะเขียน เขียนอ่อนๆนะ ไม่เขียนเข้มนะ
ค่ะ
เพราะคิ้วเข้มอยู่แล้ว
อืม เป็นยังไงเนี่ยพี่น้องนะคะ อยู่บ้านพี่น้องทำตัวให้มีความสุขนะคะ ไม่ซีเรียส แล้วก็ฝากถึงเพื่อนๆศิลปินทุกๆค่ายนะคะ ทุกๆแขนงด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขกับการอยู่บ้าน แล้วก็ผู้ใด เอ่อ เฮ็ดกิจการนิดๆหน่อยๆก็ขอให้มีความสุขกับการทำงานกันแล้วกันนะคะ
นี่นะคะ เขียนคิ้วข้างนี้เสร็จแล้วนะ ดูนะคะแม่ข้างนี้เสร็จแล้วเนี่ย
โอเคค่ะลูก
นี่ข้างนี้เสร็จแล้ว
อืม ปวดโพเนาะนะคะ ขอให้มีความสุขกับการทำงานกันแล้วกันสำหรับเพื่อนๆศิลปินนะคะ มื้อนี้ แม่ลูกเฮาสองคนนะคะ เราอยู่บ้านเราก็ทำคลิปกันนิดๆหน่อยๆนะคะ นี่ล่ะ เพิ่นบอกว่า อุ้ยแม่อยากแต่งหน้าจังเลย แม่ก็เลยบอกว่าถ้างั้นเรามาแต่งหน้าดีกว่า ให้เพิ่นมาแต่งหน้าให้แม่นะคะ
นี่นะคะเขียนคิ้วเสร็จแล้ว
อืมโอ้ แต่ว่า
ต่อไปจะสีทาตา
เขาแต่งธรรมชาติจริงๆนะ <coughs> ธรรมชาติกับมันธรรมชาติอีหลีนะคะ ลงตานิดเดียวนะคะ แล้วก็ปัดแก้มก็นิดเดียว ทาปากก็นิดเดียวนะคะ ธรรมชาติอีหลี อืม ดู ดูเวลาเขาจะแต่งให้ตัวเองเขาจะแต่งยังไงนะคะ
แกะ
อ่า จะแต่งยังไง แต่งให้ตัวเองแต่งยังไงคะ อ่ะ ลองดูซิ
นี่เราจะใช้เฉดสีสามตัวนี้นะ
เฉดสีอะไรคะ
เฉดสีเป็นสีส้มนะคะแล้วก็สีขาว
อือฮึ
แล้วก็สี
สีทาอะไรคะเนี่ย สีอะไรคะ
สีเน้นค่ะ เอาไว้เน้น
ตรงเปลือกตาเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
แล้วก็สีชมพู
อือฮึ
โอเค มาเริ่มทากัน
อ่ะ
เริ่มจากสีส้ม
เอาเลยค่ะ โอเค อ่ะ อ้าว จัดค่ะ อืม นั่งถนัดนะคะ นั่งถนัดแต่งหน้า อ่ะ ทำยังไงถึงจะสวย อืม อันนี้ แต่งโทนอ่อนๆ พี่น้อง แต่งโทนแบบเบาๆนะคะ อืม แต่งโทนธรรมชาติ ธรรมชาติกับธรรมชาติค่ะอยู่ดีพี่น้องแทบสิเหลียวบ่เห็น <laughs> โอ้ย แก้ม อ่ะ เอ้า หน้ายังเป็นเหนียวๆอยู่เพราะหยังบ่ได้ลง บ่ได้ทาแป้งมากมาย หน้ายังเป็นแบบ เอ่อ เขาเอิ้นว่ารองพื้นก็บ่ได้ลงเนาะ เพิ่นพับ พับแป้งให้แม่ก็พับนิดเดียวนะคะ อ่า เสร็จหรือยังคะ ว้าว อือหือ สวยจังเลย
หนูแต่งถนัดมากนะคะ แต่งให้คนอื่นไม่ค่อยถนัดค่ะ
ค่ะ นะคะ พี่น้อง ใกล้แล้วพี่น้อง นั่งแต่งหน้าก็สิแล้วแล้วนะคะ โอเค ถึงไหนแล้วนะคะ ถึงไหนแล้วคะ หืม โอ้ ถึงขั้นตอนทาปากแล้วเด้พี่น้อง เอาละ โอเค ขั้นตอนทาปากแล้ว อือหือ
แต่ยังไม่ให้เห็นนะคะ
ว้าว <laughs> ใช่ใช่แม่เบิ่งตาอีหล่าดูแม่เบิ่งตา ป๊าดขนตาพี่น้องคาคืบพี่ล่ะ ขนตา ขนตาเขายาวมากนะคะ อืม ขนาดไม่ได้ใส่ขนตาปลอมนี่ไหนหนูลองหลับตาสิหนูลองหลับตาสิ
อ่า
โอ้โห ขนตายาวมาก อือหือ
นี่อันนี้คือทาปาก
ทาปากเสร็จแล้ว อันนี้คือแต่งเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ว้าว
อ่ะ ผมนุ่มด้วย
อือหือ โอเคค่ะ นะคะ พี่น้องขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่ติดตามนะคะ วันนี้เราแม่ลูกนะคะ ว่างๆเข้ามาแต่งหน้ากัน ทั้งสองคน อันนี้นางแต่งให้เสร็จแล้วนะคะ ของเขาก็ดูโอเคแล้วนะคะ อันนี้คือแต่งหน้าโทนธรรมชาตินะคะ อ่า ธรรมชาตินะคะ รองพื้นบ่ได้ลงนะคะ ไม่ได้ลงรองพื้นนะคะ ใส่แค่แป้งพับ แป้งพับลงแล้วก็ เอ่อ เพิ่นก็ลงตาลงคิ้ว เอ้ย ลงตาลง เอ่อ ปัดขนตานิดนึง ลงแก้ม ลงปากนะคะ โอเค ให้มันดูดี สำหรับเราแต่งหน้า คือแต่งหน้าเฝ้าบ้านซะไปบ่ได้ไปไส <laughs> แต่งหน้าเฝ้าบ้านนะคะ เพราะว่าเราอยู่บ้านกัน เราไม่ต้องออกไปข้างนอก มันน่ากลัวนะคะ
ใช่
เนาะ เอาละค่ะ เราจะลาคลิปแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ กดติดตามช่อง
อือฮึ
พรพิรดี
พรพิรดี ลำเพลิน Official
ลำเพลิน Official บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณหลายๆที่ติดตาม บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปก่อนนะคะ